สวัสดีครับ
อ่า ครับ
อ่า ปันใจ
สวัสดีครับ
ปันใจเชียร์ลิเวอร์พูลยังครับ?
อีกสักพักหนึ่งครับอีกคงอีกนานนะ
ให้ ให้ผมเป็นทีมที่เท่าไร สมมุติว่าอาร์เซน่อลเป็นอันดับ หนึ่ง ของพี่เนี่ย สอง สองสาม
ผม
นี่เป็นทีมไหน มีปันใจ
ผมมีผมผมมีเพื่อนเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะผมก็ต้องนิดนึงมันอยู่ในใจอยู่แล้ว
อา อา มีเพื่อนเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะ
อืม
อา
อ่า
เป็นทีมรอง ๆ ลงมาใช่ไหม?
คนรุ่นคนรุ่นพี่เนี่ยเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะ
อา โอเค อ่า พอเห็นหน้าพี่ปุ๊บเนี่ย แล้วอาร์เซน่อลเจอสเปอร์มาหมาด ๆ เนี่ย มันก็คงไปถามเรื่องอื่นไม่ได้ นอกเหนือจาก
อืม
เกมล่าสุด แต่ผมรู้ว่าพี่อะพากย์ลิเวอร์พูลอยู่ ใช่ไหม
อืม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 
แล้วก็อาร์เซน่อลเตะพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เห็นเกมมากน้อยแค่ไหนในระหว่างแข่งอะ
ใช่ เรามองด้วยหางตาเราก็รู้ <laughs> ว่าว่าวันนี้ว่าว่าวันนี้แย่แน่
<laughs> เหนื่อยแน่ อะไรอย่างงี้
เหนื่อยแน่แต่ก็โอเคก็เกมก็ออกมาเสมอถามว่าพอใจไหมผลเสมอก็พอใจแหละนะ
อืม อืม
อืม
อ่า คือถ้ามองถึง Tottenham ปีนี้เขายกระดับขึ้นมา แล้วก็มี มีเกมที่ครอบครองคุมเกมคุมจังหวะมากขึ้น
อืม
ดังนั้นอาร์เซน่อลเจอสเปอร์ปีเนี้ย
อืม
มันไม่เหมือนปีที่ผ่าน ๆ มาแน่นอน เพราะว่าคู่แข่งเขาเล่น
อืมอืมอืม
พี่ชอบเจอคู่แข่งที่แบบเป็นทีมใหญ่เล่นเกมรับแล้วมาสวน หรือวัดกันไปเลย หน้าชนหน้าแบบนี้
วัดกันไปเลยดีกว่า
แม้ว่า ท้ายแล้วสเปอร์กว่านะ
ดีกว่า
อืม
คือไอ้เกมกับสเปอร์มันเป็นเกมพิเศษทุกๆปีอยู่แล้วสำหรับแฟนอาร์เซนอลน่ะแล้วก็รวมถึงแฟนสเปอร์ด้วยเพราะว่ามันเป็นคือแบบคือถึงไม่ได้แชมป์อะไรในปีนั้นแต่ว่าเฮ้ยปีนี้ชนะอาร์เซนอลไปกลับเว้ยปีนี้ชนะสเปอร์ไปกลับเว้ยอันนี้คือความสำเร็จ
อา อืม อา เฮ้ย นี่มัน
คือบอกกัน
ลิเวอร์พูลแมนยูเขาเจอกันเลยนะ เขาคิดแบบเนี้ยนะ
เอ้ยลิเวอร์พูลแมนยูนี่ก็ส่วนลิเวอร์พูลแมนยูไงมันคนละแบบนั่นคือก็ก็ว่ากันไปแต่นี่คือ
อา
North London ดาร์บี้มันเป็นแบบนี้จริงๆเหมือนกันคือว่าถึงว่าจะไม่ได้แชมป์อะไรแต่เราก็สามารถจะมาขิงใส่กันได้ไง
อืม คือลอนดอนนี่
เออประมาณนั้น
มันก็มีหลายทีมมาก แต่โอเค ไอ้ ไอ้ตัดเกรดไอ้พวกไอ้
อืม
Brentford Fulham อะไรพวกนั้นไปเนี่ย Palace อะนะ เชลซีล่ะ
อืม
เมื่อ เมื่อมาเทียบ
แต่แล้วมัน
ทีมใหญ่ในลอนดอนแล้วเป็นยังไง ความเข้มข้นของ ของการเกลียดกันรักกันเนี่ย
ก็ยังน้อยกว่าคือ North London ดาร์บี้เป็นพี่บอกเราเป็นดาร์บี้แมตช์ลอนดอนของแท้ที่สุดแบบ number one แล้วของอื่นนี่คือดาร์บี้แมตช์นี่ดาร์บี้แมตช์ไปมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรแค่ก็แค่คนละถิ่นไอ้สองทีมนี้มันอยู่ในคล้ายๆกับก็คล้ายๆกับลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันนั่นแหละที่อยู่แค่เป็นเอ่อแซลลี่พาร์คกันใช่ไหมแต่นี่มันจะอยู่ไกลหน่อยแต่มันอยู่ในแถบนอร์ทลอนดอนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความเข้มข้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้ชัดเจนอยู่แล้วเจอเชลซีแพ้แล้วก็แพ้ดิไม่เป็นไรเลย
อืม อา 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 อืม ๆไม่ไม่
เจอสเปอร์ห้าม
ไม่เครียดขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวขนาดนั้น
อืม
อืม
จัดทีมมาเนี่ย
แต่ว่าก็ต้องยอม
อืม
อืม
ครับ
ว่าไป
จัดทีมมาให้ Nketiah ลงตัวจริง ลูกรักพี่อะ
อืม
แล้วก็มีเชซุส
โอ้ยใช่เหรอ
มีซาก้า
ใช่เหรอ
เมื่อขาด <chuckles> เมื่อขาด อ่า กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ไปเนี่ย อ่า แล้วเขาก็
อืม
อ่า ยังไม่ให้โอกาส ไค ฮาแวร์ตซ์ นะ มองการจัดตัวรุกอาร์เซน่อลยังไง
อืม
ไม่ ไม่เอา ฮาแวร์ตซ์ เล่น แฟนอาร์เซน่อล แฮปปี้ไหม?
ไม่ happy เลย ไม่ happy เลยเอ็น ที เอ็น ที แล้ว พี่ก็บอกว่า
อา
เอ็ดดี้มันต้องตอนนี้เอ็ดดี้ต้องถอยไปก่อน
อ้อ ๆ
แต่ว่าแต่ถ้าคุณลองดูสภาพของทีมนี่คนนู้นเจ็บคนนี้เจ็บ
อืม
แล้วถ้าเขามองว่าเอ็ดดี้มันพร้อมไม่สุดสภาพสภาพร่างกายพร้อมไม่สุดก็ต้องว่ากันตามนั้น แต่เห็นถามว่าเห็นด้วยไหมบอกไม่เห็นด้วยเลยว่าที่เพราะว่าลงไปอย่างเกมที่ผ่านเนี่ยก็ลงไปก็เห็นได้ชัดว่าเหมือนตัวแถม
อา
ก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรมากมายแล้วก็แถมจะโดนใบแดงด้วยซ้ำไปกระโดด
อืม อา
ใส่เขาแบบนั้นสองขา
อา ๆ
ใช่ไหมล่ะดีไม่โดนดีไม่โดนใบแดงคือ
อา
เขาได้คือพี่มองว่าไม่ได้ไม่ได้ก็อย่าบอกยังยืนยันว่าสนับสนุนเอ็ดดี้อยู่แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจหรืออะไรเพียงแต่ว่าต้องต้องกลับไปทบทวนแล้วต้องกลับไปแบบ เรียกอะไรไปฝึกซ้อมให้หนักกว่านี้ฝึกให้หนักกว่านี้เพราะว่าได้โอกาสเยอะแล้ว
อืม ๆ ๆ
ได้โอกาสเยอะมากแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้
อืม
เข้าใจปะก็เลยแบบว่าพี่ก็เลยว่า
เข้า
พอเห็นเอ็ดดี้ปุ๊บอ่าตายแล้ววันนี้มันเสียสมดุลไง คืออาร์เซนอลมันสมดุลมันมีอยู่เหมือนเหมือนสมดุลทางทางฝั่งขวาที่เคยพูดถึงกันเป็นไว้กับกับซาก้าใช่ไหม
อา อา
ตอนนี้ ไอ้สมดุลตรงไอ้กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเอ็ดดี้มันทำอะไรไม่ได้เลยอะเก็บบอลก็ไม่ได้
อืม
เบียดแย่งบอลก็ไม่ได้ความสามารถเจ้าตัวก็เท่าก็ก็ไม่มีไม่มี
อืม อืมๆ
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งที่มองว่า มันการเอาชิซุสมามาทางซ้ายมันก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไงแต่มันทำให้ ศูนย์หน้าตรงกลางมันเสียสมดุลไป
อืม
แค่นั้นเอง
คือ Trossard ไปเจ็บ
อืม
Hamstring อะนะ ก็เลยกลายเป็นว่า
ใช่
ทางเลือกมันน้อยลง Declan Rice นี่เขาเจ็บหลังนะ
ใช่
เจ็บหลังด้านล่าง
อืม
คืออีกนิดหนึ่งก็ตูดอะ <chuckles> หลังด้านล่าง
อืม
ก็ทำให้ตอนพักครึ่งก็คุยกัน คุยกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย Arteta บอก เฮ้ย เล่นต่อไม่ได้ คงจะต้อง
อืม
เอาออกอะ เออ พอเอา Rice ออกปุ๊บ
อืม
เอา Jorginho ลง อืม
อืม
มอง Jorginho ไง มีส่วนผิดพลาดด้วยอะ แทนตำแหน่งของ Rice
ใช่ มันก็เป็นสิ่งที่โจเยอร์เคยทำมาแล้วที่เชลซีหลายต่อหลายครั้งนั่นแหละ ไอ้จังหวะพลาดตรงนั้นน่ะ
เชลซีเนี่ยมันส่งยาพิษให้พี่นะ
คือ ก็
ส่ง Jorginho มาทีหนึ่งนะ
ก็
เนี่ยมันส่ง Kai Havertz มานะยิงไม่เข้าอีก
อ่า
ใช่ไหม เมื่อก่อนมี
ไม่เป็นไร
มา ใช่ไหม
พี่ส่งพี่ส่งโอบาคนเดียวคุ้มแล้ว
<chuckles> <laughs> เออ นะ ไปกินเงินดูดเงินนะ
เออ
เออ
ได้เยอะเลยอืมสบายใจเลยตอนนั้น
อืม ฟาบิโอ เวียร่าล่ะ อืม ก็เอาฮาแวร์ตซ์ลงครึ่งหลังด้วย
อืม
มองฟาบิโอ เวียร่ายังไงให้เป็นตัวจริงด้วยเกม
ใช่ ก็ยังคือยังไม่คือเล่นได้ยังไม่เสถียรไง
อืม
คือเขาต้องเขาต้องปรับตัวมากกว่านี้แล้วตัวยังบางอยู่ไหมเวลาถึงแม้ว่า
อืม
ตอนเนี้ยถ้าเทียบกับตอนมาใหม่ๆตัวมันหนาขึ้นนะแต่ว่าก็ยังบางอยู่ดีสำหรับการลงไปเจอเกมในพรีเมียร์ลีกแบบนี้ไง
อืม
ที่กองหลังมันเป็นเป็นยักษ์แบบเนี้ยมันมันยาก
อืม
มันยากสำหรับเขาจะแทรกสอดแทรกเข้าไปเออเข้าใจได้เนี่ย
ถ้ามอง มองโอเดการ์ดก่อนที่จะเก่งมากแบบทุกวันนี้เนี่ย เปรียบเทียบกับ
อืม
อ่า พวกกลางที่กำลังจะเตรียมขยับขึ้นมาเนี่ย ฟาบิโอ เวียร่าวันนี้ หรือว่า เอ่อ อนาคต เอมิล สมิธโรนี่เหลือแค่ไหนยังไง มีใครจะขึ้นมาสนับสนุน อ่ะ ไม่ต้องเก่งเท่าโอเดการ์ดก็ได้อะ แต่แค่เป็นตัวสนับสนุนที่เล่นร่วมกันได้อย่างมีประโยชน์จริงๆแล้วเนี่ย มองกลางอาร์เซนอลคนอื่นๆยังไง
ก็ต้องบอกสวิตโลแหละ คือมันก็ไม่งั้นก็ไม่ได้ใส่เบอร์สิบหรอกเขาเขาต้องมองสวิตโลคือเขาต้องวางแผนระยะไกลให้กับสวิตโลอยู่แล้วอันนี้มันอยู่ที่ว่า
อืม อืม
โอกาสในการเล่นอ่ะเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อืมอืม
ก็จะเห็นได้ว่าอ่าช่วงเพราะว่าบางครั้งมันเจอเกมที่เข้มข้นมากๆเนี่ย
อืม
มันก็ยากที่จะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเจ็บไปนานใช่ไหมล่ะนักเตะมันต้องลงเล่นตลอดอะถ้าลงเล่นตลอดผมเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
อืม
แต่นานๆลงเล่นทีพี่ว่าก็ก็ต้องต้อง
อืม
ต้องชั่งใจนิดนึงอืม
อะฮะ นี่เขาบอกว่า Declan Rice เจ็บยาวไหม ต้องพักกี่นัด เบื้องต้นที่ผมเห็นนี่ไม่ ไม่หนักมากนะ
อืม
ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนก็เช็คอีกที อาจจะพักแค่
อ่า
อ่า อาจจะไม่ได้ซ้อมสัก สามวัน ห้าวัน อะไรเงี้ยนะ แล้วก็มาเช็คกันอีกที
อ่า อ่าเดี๋ยวว่ากันไป
อืม อืม อ่า โทมัส ปาเตล่ะ สุดท้ายแล้วต้องกลับให้เขาเป็นกองกลาง
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
อ่ะ ถ้าให้พี่เลือก สาม กองกลางที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลตอนเนี้ย ผมเดาออก สอง อ่ะ อีกคนหนึ่งที่พี่คิดว่า
อืม
สล็อตที่ เพอร์เฟกต์ นี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงต้องลงคือไง
คือสองสองคนที่สองคนที่เลือกไว้ใครอ่ะที่ก๊อฟเลือกไว้คือใครอ่ะ
ไรซ์ ไรซ์ กับโอเดการ์ด
อ้าว
แหง
ถ้าเอาถ้าแบบทุกคนที่มันเอาแบบสมบูรณ์สุดอะนะ
สมบูรณ์สุดเลย
พี่ก็ต้องเลือกปาเต้ ไม่เลือกปาเต้
อ่า
แบบไม่ต้องเจ็บอะนะเลือกเอาปาเต้อยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าถ้า
เพราะว่า อ่า
มุมแท็กติกนะ เขาเอา กราเนต ชาก้า
อืม
เนี่ย เติมเกมรุกเยอะไง ใช่ไหม แท็กติก
อืมอืมอืม
ที่สมมติว่าเป็นปีก่อนเป็นอย่างนั้น เขาก็เลยอาจจะคิดว่าถ้าใช้
อืมอืม
ไค ฮาแวร์ตซ์ เล่นตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นธรรมชาติเกมรุกมากกว่า ฟาบิโอ เวร่า จะเป็นเกมรุกมากกว่า แต่ว่าโอเค ถ้าอาร์เซนอลเนี่ย มีทั้งปาเต ไรซ์ แล้วก็โอเดการ์ด โอ้โห มันแน่นมากเลยนะ
ใช่แล้วก็พอเป็นปาเต้ไลท์เลยกาคนที่เล่นตำแหน่งชาก้าก็คือดิคันไลท์ไง
อ่าปาเตถอยมาเป็นตัว
ซึ่ง
ตัวรับ
ใช่เพราะว่าช่วงแรกๆเลยช่วงแรกๆที่เห็นว่าพอปาเต้กับไลท์เล่นด้วยกันน่ะ ต้องต้องวันที่มันเล่นคู่ด้วยกันนะไม่เอาปาเต้เล่นแบ็คขวานะเอาวันที่มันเล่นคู่จริงๆนะ
อืม อาๆ
คือเห็นว่ามันมันเล่นได้สมดุลมากมันเป็น
ๆ อา
มันเป็นบอลที่แบบ คือมันเข้าคู่ได้ดีมากๆอะ เออ
อืมๆงั้น
นี่ก็มองว่าเออมันก็
ปาเต
มันน่ามันน่ามันน่าจะใช้แบบนี้มากกว่าเออ
อืม เออนะ งั้นทีมพี่นี่มันมีเบอร์หกชัดเจนแล้ว แต่ทีมผมยังไม่รู้ว่าจะเอาใครเล่นเบอร์หกดีนะ แต่ว่าคุณ
เออ
คุณกองดินเนี่ยบอกว่าเมื่อไหร่ปืนจะปล่อยบูกาโยซาก้ามาให้ลิเวอร์พูลครับ
อ๋อเมื่อตอนที่โอ้ยตอนที่ซาก้าเลิกเล่นไปแล้วล่ะแหม ใครจะไปปล่อยล่ะ
โอ้ฟุตบอลแล้ว
เออ
ไงพี่ก็เนี่ยเดี๋ยวซาร่าผมเลขสามแล้วเนี่ยก็เล่นสักสองสามปีเดี๋ยวก็เออมันมีแบบนักเตะทีมชาติอังกฤษเข้ามาในทีมเพิ่ม
ก็ไป ก็ก็ซานโชไงก็อังกฤษเหมือนกันก็เอาไปดิ เออยากอะไรอื
ไม่เอาดีมาเลย
ม
แหมเอาซานโช ตอนนี้ <chuckles>
<laughs>
เออ แล้วอ่ะตอนนี้เนี่ยกองหลังมันก็ rotation ไปพอสมควร เชื่อว่าพอทิมเบอร์กลับมาเนี่ยพี่คาดหวังว่าเขาจะเป็นตัวหลักเลยไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วกาเบรียล
ใช่ใช่ใช่
ลีบาคือเซนเตอร์ที่เจ๋งสุดแล้วอ่ะ
ชิมเบอร์มันคือตัวที่จะมา คือเป็นตัวที่จะมาเล่นได้ในทุกตำแหน่งอยู่แล้ว
อืม
ในคือสามารถคือมันเป็นสำคัญจริงๆนะ
ซ้าย
มันเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนมันได้มันได้ทำให้มวลกองหลังโดยรวมมันได้มันได้พักผ่อน
อืม
มันได้มีพลังงานในการเล่นแบบต่อเนื่องไง
แบ่งเบา
เพราะว่าได้
เออ
rotation ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แต่ว่า
เจ็บ
เซนนะครับตัวจริงก็เป็นซาลิบ้าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยู่ดี
อ่า อ่า
ก็ถ้าจะถ้าจะหลุดจากซาลิบ้าก็ก็จะหลุดจากคู่กันก็จะเป็นกาเบรียลแต่ว่า
อืม
ถ้าเอาตอนเอาตัวที่มีอยู่ตอนทุกวันเนี้ยก็ คู่เนี้ยดีสุดแล้ว
อ่ะจริง
อืม
เอ่อมีคำถามมาว่า คุณ เอฟ เอฟ บอกฤดูกาลนี้กับฤดูกาลก่อนเนี่ย รูปเกมเนี่ยชอบอาร์เซนอลปีนี้หรือปีก่อนมากกว่ากัน
ถามพี่พี่ชอบปีก่อนมากกว่าแต่ว่า
อืม
มันคือมันดู
ไม่ได้ติด มันดีนะเอาเอารูปเกมเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เราชอบบอลที่ดูสนุกนะดูดู flow ดูไหลเลื่อนเพราะว่ามันเป็นมันเป็น signature ของอาร์เซนอลตั้งแต่ยุคเวนเกอร์อยู่แล้วคนที่ชอบอาร์เซนอลชอบดูบอลไหลลื่นแบบนี้ชอบดูบอล
อืม
flow แบบนี้ แต่ว่าในเมื่อมัน flow แล้วมันขาดประสิทธิภาพไปเนี่ยก็ต้องยอม ทิ้งตรงนั้นไป เพื่อที่จะให้มันมีผลการแข่งขันที่มันมันมันดีขึ้นอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเล่น
อืม
flow แต่แพ้เล่น flow แต่ไม่ได้แต้มก็ไม่ไหวนะ
อ่าอ่า
ใช่ไหมล่ะ อ่าแต่ว่าถามว่าถ้าเทียบเทียบสองฤดูกาลเนี่ยพี่ชอบวิธีการเล่นแบบฤดูกาลที่แล้วมากกว่า
ก็จริง อืม
อืม
เอ่อการไปเบียดกับซิตี้แหละมันมีแฟนลิเวอร์พูลก็ถามเมื่อกี้ผมจะตอบไปพักหนึ่งว่าเออเบียดกับซิตี้เป็นยังไงมองอาร์เซนอลปีนี้เบียดกับซิตี้เป็นไง
ก็ต้องสู้กันยาวๆสองเกมกับพันงานอาร์เซนอลถ้าจะเบียดซิตี้ก็คือเกมที่เจอซิตี้นั่นแหละ
อ่า
เพราะว่าหลังๆอ่ะแพ้มาตลอดไง
อือฮึ
คือถ้าจะเบียดเขาอ่ะก็ต้องมีหือมีอือเขาบ้าง
อ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาตกไม่ใช่ว่าตกอยู่ฝั่งเดียวอย่างลิเวอร์พูลยังตกซิตี้คืนได้ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีมแมนยูยังตกยังตกซิตี้ได้แต่อาร์เซนอลน่ะถ้าจะเอาจะวัดจริงๆก็ต้องตกซิตี้ได้บ้างเออ
อืม อืม ก็คือพี่ไปเล่นสไตล์คล้ายเขาไง มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบ เมื่อก่อนบอลเขาก็จะบอกว่าอะไรเป็น อ่า บราซิลเป็นพี่ใหญ่ แล้วโปรตุเกส สเปน อะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
เป็นรองใช่ไหม ก่อนที่วัน
อืม อืม
อ่า จะเป็นโปรตุเกสที่เป็นแชมป์ยุโรป สเปนแชมป์โลก แชมป์ยุโรป อะไรเงี้ยนะ มันก็เป็นอย่างงั้น แต่ว่าโอเค
อืม
มันก็เป็นสไตล์ที่ผมว่ามันก็ modern ที่สุดแล้วอะ กับฟุตบอลสมัยนี้อะนะ จะไปเล่นฉวย
อ่า
หรือว่าเล่นสไตล์อื่นมันก็ไม่ใช่ อย่างน้อยก็คือถ้าแมนยูอะ
อืม
วันหนึ่ง เรียกว่าครั้งหนึ่ง อาร์เตต้ากับโซชาเคยโดนเอามาเปรียบเทียบกันไง ว่า เฮ้ยใครจะไปก่อน
อืมอืม
ใช่ไหม แล้ววันนี้อาร์เตต้ายืนหยัดถึงทุกวันนี้จนแบบว่าไม่มีใครคิดถึงมุมว่าอาร์เตต้าจะไปเมื่อไหร่แล้วอะ มีแต่ว่าจะอยู่นานแค่ไหน เดินหน้าสร้างทีมไปได้ไกลแค่ไหน พี่ว่า
คือมันคือมันต่างมันมันต่างกันที่ว่าพี่ว่ามันต่างกันที่เบื้องหลังนะคือฉากหลังของการทำงานมากกว่า
อืม
การที่อาร์เตต้ามาคุมทีมอาร์เซนอลเขามีแผนชัดเจนและคุยกับผู้บริหารหมดแล้วว่าเราจะไปในทิศทางนี้กันหมด
อืม
เราใช้เวลากี่ปีปีนี้เราต้องการอะไร
อืม
แบบว่าจุด ความสำเร็จของปีนี้จะวัดกันตรงไหนตรงไหนตรงไหนมันมันมันผ่านจุดตรงนั้นมาโดยตลอดไง
อืม
แต่ว่าในมุมของโซชาแมนยูไนเต็ดอ่ะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีการวัดผลแบบเนี้ย
อืม
มันเป็นการที่ว่าคุณเรามีทีมที่ดีคุณทำมีเงินให้คุณใช้
อืม
คุณทำทีมทำทีมไม่ได้คว้าแชมป์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันคนละแบบกันนึกออกปะมันก็เลยแบบยังไงยังไงแบบนี้ไงอาร์เตต้าอยู่ยาวอยู่แล้ว
อืม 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 อา
คือยังอยู่อีกยาวถ้าเป็นแบบเนี้ยเพราะว่า
วางโครงสร้างไว้
มันเป็น process ที่จะต้อง เออมันวางระยะยาวไว้ไงมากมากกว่ามากกว่าห้าหกปีอ่ะเออ
อืม เออ จริง ๆ คุณเคพีบอกใครได้แชมป์ไม่รู้
อืม
แต่เชลซีเนี่ย ไม่ได้แน่นอน <chuckles> เออ หมดสภาพจริง ๆ อ่ะ พี่ พี่แตะเชลซี
ก็ได้
ก่อนที่พี่ถมจะพูดเรื่องเชลซีเนี่ย
เออก็น่าเห็นใจแหละเชลซีอ่ะแต่ว่าพี่ก็มองว่าเขากลับมาได้แหละแต่ไม่แต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
ต้องแนะนำให้แฟนเชลซีเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ก่อนไม่ต้องสนใจคิดว่า
<chuckles>
คิดว่าแต่ละแต่ละสัปดาห์เชลซีไม่ได้เตะแล้วกัน เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองจริงๆฟุตบอล
เออ
เขาเขาเป็นทีมใหญ่เกินไปที่จะแบบแย่อะนึกออกไหม
อืมจริง
แต่ว่าจะจะจะแย่ได้แค่ไหนแล้วจะกลับมาดีได้เมื่อไหร่แค่นั้นเองพี่เชื่อเชลซีไงก็ ต้องกลับมาได้
อืมๆ
นั่นแหละ แต่แค่ตอนนี้บอกหลับหูหลับตาไปก่อนยังไม่ต้องไป สนใจมากปล่อยไป
อืม
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
แล้ว แล้วแมนยูในสายตาพี่เป็นไง ที่พากย์ด้วยกันในวันที่เจอกับเบิร์นลี่ย์
เอาไม่กลัวหรอกกลัวทำไมเราเอ้ย แมนยูเหรอ
ไม่มี
แมนยูต้องใช้เวลาอีก คือแมนยูเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือพี่ว่า คือต้อง คือทีมงานต้องคุยทั้งเตะทุกคนมันต้องมันต้องคุยกันอะ คุยแล้วโฟกัสนะว่าเราจะยังไงกันแน่คือเราจะไปที่ทางไหนเราจะเล่นแบบไหน คือมันต้องตอนนี้ทีมสปิริตมันหายไป
ผมว่าช่วงหนึ่งอะ
แมนยูชัดเจน
มันเหมือนจะดีแล้วนะ แมนยูเนี่ยนะปีก่อนเนี่ยมันเหมือนจะลงตัวแล้วนะว่า
เฮ้ย มัน
เออ ทีมมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปีนี้พัฒนา
คือ พี่ยังเชื่อมั่นว่าปีที่แล้วอ่ะมันมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งคือกำจัดโรนัลโดออกไป
อา
นึกออกมา
โอเค
คือทุกคนมันคิดเหมือนกันหมด
อ่าทายผู้ผูกขาด
เออเมื่อคุณออกไปแล้วเมื่อคุณเอา ซี อาร์ เซเว่น ออกไปแล้วคุณต้องรับผิดชอบร่วมกันในการทำงานให้ดีไง
อา อา
เออแต่พอพอปีนี้มันคนละเรื่องละไอ้ไม่มีเรื่องนี้ละมามันดูกันใหม่เรื่องใหม่ละที่ว่ามันมันต้องคุยกันใหม่ไง
อืม อือฮึ
ว่าเฮ้ยมาเราจะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะเราไม่มีแพะรับบาปเลยนะไม่มีใช่โยนให้โดนตลอดไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ เออ <chuckles>
อะไรเงี้ย
หน้าเป้าก็ได้ ฮอยลุนด์ มาแล้ว ฮอยลุนด์
ใช่
เห็นฟอร์มอยู่บ้างแล้ว ประมาณไหน คาดหวังได้แค่ไหน ระดับกองหน้าแมนยูแล้วหรือยัง?
ก็คือถ้ามองจริงมันก็ไม่ใช่กองหน้าที่เป็นแบบแมนยูอย่างกองหน้าแมนยูที่มันจริงๆคือมันอย่างอย่างอะไรอ่ะถ้าฉลาดไปเลยก็เบอร์บาตอฟเชอริงแฮมอะไรเงี้ย
Ruud van Nistelrooy
ถ้าคมจัดก็
พอครับ
อ่าคมจัดก็รุดไปเลยฟานเพอร์ซี่ไปเลยคือเป็นพวกที่ไม่ต้องใช้แรงปะทะเยอะอะใช้ใช้อะไรใช้ทักษะใช้ความพิเศษของตัวเองอ่ะเออ
ครับ อืม
นั่นแหละกองหน้าแมนยู
แต่จริง ๆแมนยูเป็นทีมที่
อย่างแอนดี้โคอย่างไวยอร์กอะเห็นไหม
อืม ๆ
อืม
ใช่ ความเฉียบคมเขาถือว่าเป็นจุดที่เด่นนะ คือเป็นคนใช้เป็นทีมที่ใช้โอกาสไม่เปลืองอะ
อ่า
เข้าทำหน้าประตูบอล
อืมอืม
direct Transition ไว ๆ แล้วก็หาประตูได้ ลูกยิงของ Bruno Fernandes ฝรั่งบอกเนี่ย
อืมยิงดีมาก
ยิงเหมือน Van Persie เลย
อืมอืมก็โยนมาแล้ววันเดย์
ชอบ ชอบบอลเทคนิคการยิงประตูแบบนี้แค่ไหนครั
ใช่ใช่มันมันชอบทุก
บ? จังเลย
ทุกคนทุกคนทุกคนต้องชอบหมดอยู่แล้วก็ใช่ไหมยิงแบบนี้ไอ้ลูกไอ้ลูกแบบมหัศจรรย์ลูกประหลาดแบบนี้ทุกคนชอบหมดแหละแล้วมันเป็น
อืม อือๆ
มันแสดงให้เห็นถึงว่าคนที่ยิงมันมีความสามารถมากขนาดไหนไงหรือถ้าบอกคนไอ้มันคือก็ยิงแบบ
อา
world class อะคนในภาพออกเลย world class เลยแบบเนี้ย
เพราะ
คือ
อืม
แทบไม่ต้องไม่ต้องจับบอลเลยอะแล้วยิงตามน้ำเลยแล้วมันไม่ได้ยิงง่ายๆยิงให้โดนก็เก่งแล้ว
ใช่ ใช่ คือ Paul Robinson เนี่ยบอกเลยว่า
นึกออกมาเออ
เขาเห็นภาษากายของ Bruno นะ จังหวะที่บอลลอยข้ามกลางอากาศมาปุ๊บเนี่ย เขาเนี่ยเตรียมตัวสายตาจับจ้องบอล แล้วจัดระเบียบร่างกายรอเลย ที่จะเบี่ยง
อืม
ซัดเปี้ยง แล้วเขาบอกว่าในมุมผู้รักษาประตูนะ ถ้ากองหน้าตัวรุกเนี่ยยิงแบบเนี้ย ในมุมที่เขาเป็นโกล อดีตโกลทีมชาติอังกฤษนะ Paul Robinson บอกไม่ต้องรับ ถ้ามันเปี้ยงขนาดนั้นมันรับไม่ทัน
อืม
มัน มันเร็ว เกินไป
อืม
เป็นโกล
ใช่
ได้แค่ภาวนะ
ไอ้โกมันจะจับโกมันจะจับจังหวะยังไงจะยิงตอนไหนอะจับจังหวะเท้าไม่ทันเลย
อืม มาปุ๊บๆ
ใช่ไหมล่ะ
ๆ เข้าไปเลย เออ มัน มันไม่รู้จะ
เออ
พุ่งไปทางไหนด้วยซ้ำอะ พอบอลลงมาปุ๊บ แล้วมันไปปั๊บ เงี้ย มันไม่รู้ว่าจะ
อ่า
ป้องกันยังไง อืม
ใช่มันก็สองจิตสองใจว่าว่าจะเปิดเข้าในหรือด้วยหรือเปล่านึกออกไหมคือถ้าเปลี่ยนจากยิงเป็นแตะเข้าในมันจะง่ายกว่า
แต่ว่า อา อา อืม
เออแต่ถ้ายิงนี่คือเรื่องยากแน่ๆแล้วมันทำได้ไง
อืม
อืม
แล้ว เอ่ คาเซมิโร่เนี่ย เริ่มจะเล่น เอ่อ วิ่งบ้างย่องบ้างนะ ผมว่ามันจะเริ่มเป็นปัญหาแล้วนะ ตรงกลางแมนยูเนี่ย หรือว่าต้องยังไง อัมราบัตนี่ต้องเป็นตัวแบกขึ้นมาไหม เอริกเซนต้องลงถี่แค่ไหน
ใช่ต้องเอาระบาดลงให้เร็วที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าคาเซมิโร่เนี่ยควร
อืม
คือ กลายว่า ถึงไม่ได้วิ่งน้อยหรืออะไรแต่มันก็ยังมันทำประตูสำคัญให้ทีมตลอดนะ
อืม
คืออาจจะเปลี่ยนมาหน้าที่เกมรับล้วนๆเอาระบัดรับไปคาเซมิโร่เป็น
อืม
box to box มากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ
ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทีมมากมากกว่าเดิม
อืมเซนส์ เซนส์มัน เซนส์การเคลื่อนที่มันอีกระ
อืม
อีกระดับหนึ่งของกลุ่มนักเตะแมนยูนะ
ใช่
คาเซมิโร่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเอาระบัดมารับหน้าที่ปัดกวาดหน้าแบ็คโฟร์ก็น่าจะเหมาะ
อืม จอห์นนี่ อีแวนนี่เล่นดีนะ แต่จะสม่ำเสมอไหม
ใช่
โอ้โฮ กลับมาตอนแรก
ไปว่าเขา
ชั่วคราวนี่ <chuckles> ตอนนี้กลายเป็นตัวสำคัญแล้วอะ สามห้า แล้วนะอายุอะ
ใช่ ใช่ก็คือคือสามห้าคือจริงสามห้าอายุอายุเท่าเท่าก๊อฟมามั่งก็ยังยังยังหนุ่มอยู่แหละ
ครับ ไอ้
ก็ยังหนุ่มอยู่
มันอาชีพพรีเมียร์ลีกพี่
ก็แหมก็ใช้ได้ก็ใช้สองสามปีเพื่อเพื่อความสบายใจของทีมอื่น
เออ แต่พี่ต้องเทียบกับนี่ โนวัค โยโควิช นะ
ๆเออเออ
ยังระดับท็อปของโลกเลย ถ้ารักษาร่างกายดี ๆ นะ เออ
อ่า
โอเค งั้นตอนนี้ผมควบคุมอาหาร
ก็ดีนะ
ผมก็น้ำหนักผมลด ร่างกายดีขึ้นยังโอเคอยู่นะ สามห้า ยังไม่แก่
สุดยอดสุดยอด
เออบอกเลย
สุดยอดสุดยอด
ไหนชงมาอย่างงี้
อืม
ตอบอย่างงี้ <chuckles> นี่ เขาบอกคุณเบนซ์เนี่ยบอก ผมว่าปีนี้ลิเวอร์พูลแชมป์นะครับ เพราะฟอร์มการเล่นมันเหมือนกับปีที่ได้แชมป์เนี่ย โดนแล้วก็กลับมาได้ อ่า มีนักเตะญี่ปุ่นในทีมด้วย อ่า อันนี้คือเป็น เป็นอะไร <unintelligible> มาสู่เอนโด
อ่า เอาจริง เอาจริงลิเวอร์พูลเนี่ยดีไหมก็พูดก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลดี ตอนนี้แต่ว่าลิเวอร์พูลง่ายๆคือยิงให้มากกว่าคู่ต่อสู้นั่นเองอะโดนเท่าไหร่ก็ยิงให้มากกว่าแล้วก็ชนะตอนเนี้ย
อาๆ อืม อืม อา
ถูกไหม
ใช่
เออ
คุณกองดินบอกว่า ตอนนี้อาร์เตต้าเนี่ย โรเตชัน นักเตะเนี่ย มันเป็นตามความเหมาะสม หรือว่าทดสอบระบบใหม่ ทดสอบอยู่ เปล่า เปิดฤดูกาลมาเนี่ย
ผมไม่ทดสอบแล้วแหละเอออย่างนี้นะว่าเขาก็ มีความเชื่อของมันของเขาแหละและเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการ
อืม
manage คนด้วยล่ะ มันเป็นการให้ความ
อืม
ให้ความมั่นใจอะกับนักเตะอะนะ อย่างอะอย่างเอ็ดดี้เงี้ยอะจะส่งลงไปซื้อใจไงเออเล่นดีๆที่ว่าเล่นดีที่ว่าแต่ว่าพอถ้านานเกินไปอะมันก็ไม่ดีแต่บางเกมมันก็ไม่เหมาะจริงไง
อืม ครับ อืม อา ๆ
เออ
คุณกองดินบอกว่า จอห์นนี่เผลอมีลั่นน่ะ สกัดเข้าประตู อะไรงี้ อา
อืม
มีแฟนแมนยูบ้างไหมเนี่ยนะ ช่องเรานะที่เริ่มต้นทำกันมาอย่างจริงจังสักประมาณ เดือนหนึ่งที่ผ่านมา ผม ผมกลับไปดู อ่า ถมก๊อฟท็อปชิดมา โอ้โหแหมของเราเนี่ย เราเยอะเริ่มยุคโควิดนะ พี่จำได้ไหม ตอนที่เรามีเครื่องดื่มใส่แก้ว
อืม
อยู่บ้านกัน ไม่รู้จะคุยกันยังไงมานั่งไลฟ์กันเนี่ย ปี สองพันยี่สิบนะ
อืม
อ่า แล้วผมก็ไปนั่งดู
อืม
วันนี้อยู่กับโปรดิวเซอร์ แล้วก็ อ่า
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว กำลังเท้าความอดีตอยู่เลย มา มาการันตีข้อมูลว่าจริงหรือเปล่า
คุณจะลำลึกลำเลิกอะไรเพื่ออะไรครับเนี่ย
เออ เมื่อ
เออ
พูดเรื่องอะไรอยู่วะเมื่อกี้ ผมกำลังจะ
ผมรู้แต่ว่าคุณเปิดรายการมา
อา
ไม่รู้พี่ท็อปได้ยินไหมฮะ
เพราะว่า
ว่า
มัน มันเปิดมามันบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูลก็ตามหลังแล้วกลับมาชนะ
เอามันก็
ผมก็งงกับเขาจริงๆเลยฮะ
เออ
คนอย่างมัน
เออ ๆ ๆ จริงด้วยนะ
ไอ้คนอย่างมัน
อันเนี้ยมันยังไม่รู้ตัวเลยเห็นไหม
เออ ไม่รู้ตัว
มันยังนึกไม่ออกเลยอ่ะ
เออ นะ
คุณ
คือ
คุณจะ comeback บ้าอะไรกันทุกสัปดาห์ครับ
รู้ไหมตอน เออว่ะ แค่โดนตีเสมอ
คุณ เออ
คือจิตใจมันรู้สึก
ใช่
แล้วไง แค่โดนตีเสมอก็รู้สึกว่า เฮ้ย โดน
คือพูดให้เกินไงพูดเก่งพูดให้เกินเบอร์เนี่ยพูดเก่ง
ฟุ้งอะนะ
แล้ว เออแล้วคุณไปยุ่งไปแตะไปลามไปแมนยงแมนยูนี่อะไรยังไงคือช่วงนี้ผมหงุดหงิดนะฮะคุย
ไม่มีใคร เออ อยากพูดถึง
คุยเรื่องบอลนะผมหงุดหงิดนะฮะ
<chuckles>
<laughs> เอากูไปละไปดีกว่ากู
เออ เออพี่ชิด
อ่ะคุยกันต่อเอลซี
ครับพี่
พี่ชิดไปซื้ออาหาร
คือ
พี่
หมาพี่
จาก
ไปละ
คืนเนี้ย
ฮะ
ฮะ
พี่ชิ พี่ชิดเขาไปซื้ออาหารหมาอยู่ตอนเนี้ย พี่จะไปไหนต่อเปล่าคืนเนี้ย
อะไรวะ
ไม่ได้ยินแล้ว
ดื่มโซจูพี่พี่ท็อปจะดื่มโซจู
อ๋อโด คืนนี้มีโปรแกรมอะไรต่อไหมคืนนี้
ไม่ไป
ไม่มีโปรแกรมแล้วใช่ไหม?
งดงดดื่มช่วงนี้นี่นะ
อ๋อโซจูไม่เอาแล้วเพราะว่านึกถึงหน้าซอนฮึงมิน
นัด
ใช่
<laughs> โดนซอน
กินแล้วกินแล้วเลี่ยนกินแล้วเลี่ยน
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีพี่ท็อปครับ
ไว้ดีบายบายคุยกันต่อ
บ๊ายบายครับ